ดอกฟ้าที่คนอื่นหมายปองอาจจะเป็นดอกทองมาก่อนก็ได้ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวัสดีชาวเกม Euro Truck Simulator 2 นะครับ ก็มี FC นะครับ ให้ผมลง Scania นะครับ RJL นะครับ Scania T นะครับ โอเค ก็ลิงก์นะครับใต้ description นะครับผมแปะไว้ด้านล่างเนาะ ก็กดดาวน์โหลดเลยครับ กดดาวน์โหลดนะฮะ นี่มันจะเด้งขึ้นมาข้างล่างนะครับ อันนี้ผมได้ดาวน์โหลดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น .zip เนาะ พอดาวน์โหลดเสร็จก็แสดงในโฟลเดอร์เลยครับผม เราจะได้ไฟล์ชิปมา1ไฟล์นะฮะ ทีนี้ก็ไปตรง Document นะฮะ แล้วก็ไปตรง Euro Truck Simulator 2 นะครับ ไปตรง mod ครับผม ทีนี้ก็ลากใส่ครับผมนะฮะ ลากใส่เลย อันนี้ผมใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เข้าเกมได้เลยนะครับ โอเคนะคุณผู้ชม พอเข้าเกมเสร็จนะครับ ก็ไปตรง Mod Manager นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นเวอร์ชัน 1.39 นะ ดูเวอร์ชันด้วยนะครับ 1.39 นะครับ อันนี้ mod นี้ใช้ได้นะครับ อันนี้ผมไปแอบแก้ delay ไฟเลี้ยวนิดนึงนะครับ ก็ทำให้มันซิ่งนะฮะ ไฟเลี้ยวซิ่งนี่ ผมมีคลิปสอนอยู่นะครับ ไปย้อนดูได้นะครับในช่องผมเนาะ ไฟเลี้ยวซิ่ง โอเค ติ๊กเข้าไปละ ให้มันขึ้นสีเขียว แล้วก็กด Continue เข้าไป โอเคนะครับ พอเข้ามาเสร็จก็ไปตรง Truck Dealer เลยนะฮะ ครับ ไปตรง Accessory Mode Dealer นะฮะ ขึ้นมาแล้วนะฮะ Scania T นะฮะ กด Customize ดูนะครับ มันแต่งอะไรได้บ้างนะ มีหัวสูง แล้วก็มีรองนะครับ ผมจะเอาแบบเดิมๆเนาะ เอาเป็น Highline ก็ได้ เอา Highline ไป มี Low Deck ด้วยคุณผู้ชม มีแบบเตี้ยนะครับ สายเตี้ยนะครับ เอาไว้ขูดพื้นนะ เป็นรถ <laughs> เอาไว้ขูดพื้น แล้วก็มีอะไรอะ double long single มีเยอะเลย โห มีแบบล้อเยอะๆ ล้อเยอะก็ไม่ดีนะครับ ระวังจะโดนล้อนะฮะ <laughs> มีถึง 10 นะครับ 10 คูณ 4 นะครับ 8 คูณ 4 อันนี้ก็เลือกตามใจชอบเลยนะคุณผู้ชมนะ ก็ถ้าจะเอาไปมันบรรทุกแบบพ่วงหนักๆเนี่ย แนะนำให้ใส่ล้อเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันยังไงล่ะ เพราะว่า Heavy Cargo เนี่ยมันขึ้นเยอะ เอาอันนี้ก็ได้นะครับ มาดูเครื่องยนต์ครับผม เครื่องยนต์มีตั้งแต่ 230 นะครับ ถึง 700 นะฮะ 730 นะครับ ผมมันต้องสุดอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวมันบินไม่ได้นะครับ <laughs> พูดเล่นครับ โอเค เกียร์นะครับผม มี 8 speed นะฮะ ถึง 12 2 นี่ 14 12 บวก 2 นี่ 14 speed หรือเปล่า 8 speed ผมเอาเป็น 8 speed แล้วกัน มาดู อินเตอร์นิดนึงครับ มี custom ด้วย มีไฟมีตรงนี้จะเป็นสีแดงหรือเปล่า ผมเอาอันไหนดีเนี่ย เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน โอเค มาดูชุดสีครับ มีอะไรบ้าง มี skin ให้หรือเปล่าเนี่ย เลื่อนลงมาหน่อย ไม่มี skin นะ ตอนแรกผมคิดว่ามี skin เอาเป็น custom metallic ครับผม เป็นสีรถยนต์เนาะ ของผมก็น่าจะเป็นสีแดงแหละ ผมชอบสีแดงนะ เงาออกเขียวหน่อย เงาเขียวๆ โอเค ประมาณนี้ มาดูตรงนี้แต่งอะไรได้บ้างนะครับ มีหน่วงนิดหนึ่งนะครับ เวลาติ๊กเนี่ย ตรงนี้น่าจะโอ้มีเยอะเลย เอาเป็นโลครับโล6ซีรีส์นะฮะ ตรงนี้ล่ะใส่ไฟได้ Ambulance มีไฟกระพริบไหมจะบั๊กไหมเนี่ยถ้าติ๊กเนี่ย ไม่บั๊กไม่บั๊ก แล้วก็ ขึ้นหรือเปล่า เอานี้ก็ได้เนี่ยกระพริบกระพริบหน่อยฮะ โอเค อันนี้ไฟแล้วขึ้นมาตรงนี้ล่ะ ล็อก ปิ้น โฮม โอเคผมเอาเป็นปิ้นแล้วกันนะครับตรงนี้แหละครับมาดูไฟนะครับผมไฟหน้านะ อ้าวอันนี้สวยอันนี้สวย ผมมีให้เลือกเยอะเลย เอาเป็นปิ้นแล้วครับผมเอาเป็นตัวล่างสุดเลยนะครับ ตรงนี้แล้วครับ อ๋อเป็นโลโก้นะครับ T3 เอ้ย T730 ปิ้น เป็นโครมแล้วกันเนาะ ตรงนี้ติดแล้วตรงนี้นี่น่าจะใส่ไฟได้ ผมเอาเป็นแบบเดิมครับ ที่2เลยเอาเป็นแบบเดิมหมดเลย โอ้โหใส่ได้เยอะครับผม ตรงนี้ใส่ได้เยอะมากเลยนะ อันนี้ไปแต่ง <laughs> กันเอาเองนะครับผมใส่พอประมาณแล้วกันเนาะคุณผู้ชม โครมปิ้น โครม ตรงนี้มันมีตรงนี้อะตรงนี้ เอา อันนี้เลือกตรงนี้ได้ แบบนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ โอเคประมาณนี้เนาะ อันนี้ต้องมาใส่ใหม่นะเนี่ย โอเคประมาณนี้นะฮะ มาดูตรงนี้หน่อยกลาดครับมีใส่การ์ดด้านหน้าได้ด้วยครับ โอ้มีเยอะเลยคุณผู้ชมเวลาติ๊กมันหน่วงนิดนึงนะครับผมติ๊กเนี่ยประมาณ2วิอะ แต่ว่าถ้าสเปคต่ำนี่น่าจะ กระตุกหรือเปล่านะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ เอาขึ้นมานิดนึง นี่คืออะไรครับ นี่ลูกเต๋านะฮะ อันนี้ต้องมี DLC ภายในด้วยหรือเปล่าถึงจะติ๊กได้นี่ผมไม่แน่ใจนะฮะแต่ว่า DLC ภายในผมซื้อเรียบร้อยแล้ว โอเค ขึ้นมาข้างบนนิดนึง แต่งได้เยอะครับตรงนี้ เอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ตรงนี้ใส่ไฟได้นะครับคุณผู้ชม โอ้ไฟเยอะมาก คลิก LED มีใส่ไฟฉุกเฉิน ของแต่งอยู่ข้างล่างครับ เลื่อนลงมาหน่อย ไฟสีแดง ผมใส่เป็นไฟสีแดงแล้วกันตรงนี้นะครับ แถบตรงนี้ โอเคนะครับ ขึ้นมาข้างบนตรงนี้ผมจะใส่เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ไฟฉุกเฉิน แล้วก็ผมจะใส่เป็นตุ๊กตาด้วย อันนี้คืออะไรเนี่ย ข้างล่างก็มีข้างล่างอีกนะ ผมคิดว่ามันหมดแล้วนะเมื่อกี้ ผมใส่ตุ๊กตานะครับ อันนี้ตุ๊กตาเป็น DLC นะครับ ที่ผมซื้อเนาะ ของแต่งนี่เลื่อนลงมาข้างล่างนะคุณผู้ชม มีแตรเปล่า มีแตรผมใส่เป็นโหลดแล้วกันนะครับ ก็มาดูข้างบนตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ติ๊กไปแล้ว ตรงนี้ล่ะ ไฟฉุกเฉินไม่ใส่ อันนี้หลังคาใช่ไหม สปอยเลอร์ มีกี่แบบเนี่ย สปอยเลอร์เนี่ย เยอะอยู่นะ เอาแบบสั้นๆหน่อย ผมชอบแบบสั้นๆนะ โอเค ประมาณนี้ อันนี้ตามใจชอบเลยนะคุณผู้ชม ชอบแบบไหนนะครับ ดูด้านข้างครับผม หินบวกโฟม มีสติกเกอร์ด้วย มีกันกระจก กระจก โอ้โห โอเค เอาประมาณนี้นะฮะ นี้ใส่ไฟได้ด้วยนะ ก็โอ้เยอะเลย ไฟเยอะมาก ใส่แค่อันเดียวพอ ต้องใช้เวลาแต่งไฟ <laughs> แต่งไฟนานมาก โอเค หมดหรือยังครับ ตรงนี้ โอ้โห มีตั้งตรงนี้อีก อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ดีเนี่ย ใส่ก็ได้แล้ว แต่ว่ามันดูเกะกะนิดนึง เป็นปิ้นนะ LED โอเค นี้แต่งได้อีกนะครับ ใส่ไฟได้อีก ไฟเยอะมาก นี้พักเท้า เอ้ย พักเท้า <laughs> ที่เหยียบครับผม ที่เหยียบ พูดเป็นพักเท้า พูดเป็นมอเตอร์ไซค์ไปได้นะ เอาเป็น ปิ้น ปิ้นครับผม เอาเป็นปิ้นหมดเลยนะ นี่อันสุดท้าย ปิ้นตรงนี้ก็เอาเป็นปิ้นครับผม ตรงนี้มีปิ้นไหม โอเคมีปิ้นไหมตรงนี้เอ้ยมันมีใส่ไฟตรงนี้ได้ด้วย ปิ้น สวย โอเคเอาใส่โคมครับผมว้าว สวยสวยสวย โอเคประมาณนี้ เอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับท่อแบบสั้นๆเนี่ย อันนี้ไม่ใส่ครับผมโชว์ถังครับ โอ้โหแต่งได้เยอะคุณผู้ชมเยอะมากเลย มีไฟตรงนี้ด้วย โอ้โหแต่งเยอะแต่งได้เยอะเหมือนกันนะฮะ อันนี้ลองไปแต่งดูนะครับไฟตรงนี้ของแต่งแน่นมากนะฮะ นี่ ใส่ไฟตรงนี้ได้อีกนะครับ มาดูตรงนี้ครับข้างหลังครับแอร์บาร์เนาะ ช็อต ฟูปิ้น ทาวเวอร์ แปดสต็อก V8 นี่เอาเป็นฟูปิ้นนะครับ IV8 ฟูปิ้น โอเวอร์ปิ้นเนาะ สวยดี มาตรงนี้อีก ปิ้นอีก <laughs> สวยดีนะเนี่ย โลเหรอ ผมเอาแบบตัดนะแบบตัดโอเคแบบตัดที่เป็นปิ้นโอเค ประมาณนี้ นี่ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ แคลสซีผมก็ปิ้นนะครับผม โอ้ ตรงนี้แต่งได้นะครับท้ายตรงนี้โอ้โห โอเคผมเอาแบบล่างสุดเลยนะล่างสุดเลย อันนี้ล่ะ โอเคเนาะ ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชม มอดล้อนี่เดี๋ยวผม แปะไว้ด้านล่างด้วยนะมอดล้อนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแต่งไฟท้ายตรงนี้ก่อน ไฟท้ายตรงนี้เลื่อนลงมาสุดเลยนะฮะ
Believe in strength, now I'm the only one. Only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed.
โอเคประมาณนี้นะคุณผู้ชม ใส่ล้อแต่งหน่อย24นะครับนี่ก็24นะ
Scream my mind, I shout the Ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it?
ประมาณนี้ ต้องมาดูภายในกันสักนิดนึงนะฮะโอ้โหหล่อเลยผม แต่งสักอันนี้เลย นี่พวงมาลัยมีเยอะมากคุณผู้ชม ใส่แบบนี้แล้วกัน เท่ดี มีอะไรอีก ภายในไม่มี จบ สแกนเนี่ย หมดหรือยังเอ่ย ภายในน่าจะหมดแล้วคุณผู้ชม หมดนะครับ แต่งได้แค่พวงมาลัยนะฮะ โอเคครับ ทีนี้ก็กด confirm เลยนะ กดซื้อเลยครับผม อันนี้เลือก แล้วก็เลือก garage นะครับ โอเค กด drive เลย โอเคนะครับ เสียงเครื่องยนต์ แจ่มมากนะฮะ ไม่บั๊กอ๋อ ปรับกระจกนิดนึง โอเค ประมาณนี้ โอ้โห กดไฟฉุกเฉินปุ๊บ โอ้โห กระพริบ <laughs> กระพริบทั้งคันเลย ลองแตรหน่อย โอเค ไปแล้วครับ โอเค ไฟเลี้ยวผมต้องไปแก้นะครับ ผมใส่ผิดนะเนี่ย แก้นิดนึงนะครับ ก็ไฟถอยแล้วครับ ลองไฟถอยนะ โอเค ไฟเบรก โอเค โอเค ปกตินะครับ ยกเอาล้อขึ้น กดตัว U นะครับ โอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ ไม่บั๊กนะคุณผู้ชม เสียงก็โอเคเลยนะฮะ กระจกล่ะ ดูกระจกหน่อย โอเค กระจกไม่บั๊ก โอเคนะครับ คุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ อันนี้ไปแต่งไฟเพิ่มเอานะฮะ ไปแต่งไฟเพิ่มนะครับ แล้วก็ไปทำดีเลย์ไฟเลี้ยวซิ่งนะฮะ ผมไปทำรถคันนี้แก้ดีเลย์ไฟเลี้ยวได้นะครับ ไฟเลี้ยวซิ่งได้นะฮะ โอเคเนาะ ดีเลย์ไฟเลี้ยวซิ่งเนี่ยไปดูนะครับ คลิปผมมีสอนนะฮะ ในช่องผมนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวมีรถสวยๆนะครับ เจ๋งๆก็จะมาลงอีก วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
Can I be your superhero? Superhero. Superhero.